ถูกต้อง
แต่ก่อนฉันไม่สายประกวดไง
เออ
เหมือนกัน เขาเป็นตัวแม่เนาะ
ทำอะไรไม่ได้นะคะ
ไหนไหนไหน
ทำยังไงคะ
อ่ะเดี๋ยวเดินให้ดู
ไหน อ่ะเอาซาวไหม
ชมเอ่ยชมงาม
ถูกต้อง
ต้องทาปากจืดเกินด้วย
เออ
ขอพื้นที่หน่อย
Energy ไม่มีอ่อม
อ่ะ นู่นไปเดินหน้าประตูยังเห็นอยู่
พอ
เร็วเจ๊ เอ้ยไหว้ด้วยสวัสดีค่ะหมายเลข1นางสาวปิยดาสิทธาชัย
จากจังหวัดอะไรคะ
จากจังหวัดราชบุรี
เออ
บริษัทเมอริน่าส่งเข้าประกวด นี่แน่
สกิปอย่างเงี้ยเหรอ
ส่วนสูง197น้ำหนัก27
97เออ
สัดส่วน36 36 36เขาบอกว่าสั่งงาดำแล้วค่ะบริษัทงาดำโปติว่าส่งเข้าประกวด
ขอบคุณครับ
เออเออ ได้นะ
อ่ะช่วงตอบคำถามค่ะ
มันตอบถามสิ
ถ้าพรุ่งนี้ คุณสั่งหลอดดูดน้ำคลองมาแล้วมันไม่มาส่ง แผ่นดินไหวคุณจะทำยังไงคะ
ก็
แล้วแผ่นดินเกินไหว
ขอบคุณสำหรับคำถามก่อน
รู้แล้วอย่าเพิ่งสิ
อ่ะ
หมายเลข29ขอขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ ถ้าสมมติว่า บุ๋มสั่ง ที่ดูดน้ำคลองแล้วเขาไม่มาส่ง บุ๋มก็จะไปรับที่บริษัทของเขาเองค่ะ ขอบคุณค่ะ
เก่งมากค่ะนางงามปีนี้ไม่เลิศเลยอ่ะไม่มีก่อนส่งท้ายเลยอ่ะ น้ำตก
นะฮะ
ก่อนส่งท้ายเร็ว
น้ำตกอะไร
สุดท้ายนี้นะคะขอฝากไว้ว่า
ว่า
เอาก่อนน่ะเวลาเป็นนางงามเขาต้องมีก่อนส่งท้ายไง
เสียเหงื่อให้กีฬาดีกว่าเสียน้ำยาเอ้ยน้ำตาให้ยาเสพติดค่ะขอบคุณค่ะ
อุ้ ย เลิศมากค่ะหมายเลข29เออเอามีถอยหลังกลับด้วย เลิศเกินนางงามอ่ะ
เออ
น่าส่งนางงามนะเนี่ย
เฮ้ยยังได้อยู่นะ
ประกวดน้องนางบ้านนา
เขายังขึ้นประกวดได้อยู่
กรรมการว่าไงคะขอคะแนนยกป้ายคะแนนด้วยค่ะ
แข่งกับใครครับ
แข่งคนเดียวค่ะ
แข่งกับตัวเอง
แข่งกับตัวเองค่ะ
มารับโปรดิว่าไปเลย
แต่ก่อนต้องใส่สะโพกปลอมด้วยนะแม่เพราะว่าจะเป็นคนไม่มีตุตุ๊บไม่มี
ในสะโพกปลอมหน้าตาเป็นไง
แต่ก่อนเดี๋ยวหา search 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 เลยมีแน่นอนจริงพี่พีมันเป็นกางเกงแล้วก็เป็นแบบเนี้ยแล้วก็เติมตรงนี้จริงๆอ่ะไม่เคยรู้
ใช่ ใส่ชุดไทยต้องใส่สะโพกปลอม เพราะหุ่นต้องเป็นนาฬิกาทรายค่ะ
หรอ
ถูกต้อง
แต่ก่อนไม่มีแม่ก็ยัดทุกอย่างยัดเข้าไปยัดยัดนางงาม
รสอ่ะ
เราชอบไหมตอนไปประกวดด้วยกัน
โอ้ยตีกับแม่แทบตาย
ใครจะกดโปรดีว่ากดได้นะครับ
ตีกับแม่แทบตาย เหนื่อยมากปวดทั้งนางงามเดินแบบเอ่ยอะไรเอ่ย นางเดิน สารพัด ก็ไม่อร่อยเลย
<laughs> สั่งน้ำมันกระเทียมตามบุ๋มขอบคุณครับ ทำไมน้องท้องเส้นใหญ่จังอะ
ลูกคำค่ะไม่ใช่ทอง
เนี่ยเอาชุดมาจากไหนอะ
ซื้อมาเมื่อวานค่ะ
ลงทุนนะคะ นางนพมาศ
ทราบค่ะ
เราประกวดไหมปีเนี้ย
ไม่สะดวกค่ะ
เป็นมิสโลตัส
อุ๊ย เขามีตอนนี้เขากำลังประกวดมิสโลตัสอยู่นะ
ใช่
พอเป็นนี้เรื่องโลตัสได้ไหมคะ
เล่าความประทับใจที่เกี่ยวกับโลตัสหน่อยครับ
ก็ ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย
ขอบพูดเก่งมากนางงาม
ก็ ทุกวันน่ะตั้งแต่เล็กจนโตค่ะ บุ๋มก็มีความผูกพันกับที่โลตัสมาก ไม่ว่าจะเดินไปไหนก็รู้สึกอุ่นใจทุกทีที่ได้เจอโลตัสไม่ว่าจะเป็นของใช้ อาหารสด หรือว่าจะเป็นเห็ดสด ทุกอย่างเกิดขึ้นได้ที่โลตัสค่ะ
ตื้อดึง
ไอตัว เหนื่อยอ่ะนั่นตัว
<laughs> ทำผมให้พี่บุ๋มทรงนี้คราวหน้า
ได้ค่ะ หนูสมัยเด็ก
อ้าว
ตอนประกวดมิสโลตัส
เอากลับมาเอากลับมาเอาไปกลับมาใหม่ถือไว้สิคะคุณกรรมการ
ๆตอนเดินสาย
ก็
ใช่ก็ประกาศถือไป
บุ๋มรู้สึกดีที่โลตัสคอยคัดแต่เห็ดที่มีคุณภาพมาค่ะ
อ๋อกรรมการถือไมค์
ไม่เอาเห็ดเมามาให้บุ๋ม
ไม่เอาเห็ดมา
บุ๋มรู้สึกว่าชีวิตนี้ก็คือขาดโลตัสไม่ได้ <laughs> ก็สุดท้ายแล้วบุ๋มก็ขออยากจะฝากเยาวชนทุกคนนะคะ เสียเหงื่อให้กีฬาดีกว่าเสียน้ำตาให้ยาเสพติดค่ะขอบคุณค่ะ
เลิศ และคะแนนของหมายเลขใช่
มันจะต้องตอบให้มันเป็น contrast เว้ยจริงๆมันจะต้องเอาสโลแกนที่เราอุ๊ยน้ำลายกระเด็นไปอะไรวะเนี่ยเราต้องเอาสโลแกนที่เราจำไว้ในหัวมาโยงกับที่เราส่งมาประกวดให้ได้เว้ย
ถูกต้อง ใช่ ถูกต้อง ตัวจริงอันนี้มันเป็นทริคของนางงามใช่ค่ะ
ใช่หรอ คือหมายถึงว่าเราต้องมีสโลแกนที่ไม่
มันต้องมีคำสวยๆก่อน
ใช่
เกี่ยวข้องกับเรื่องที่เราพูด
พี่เลี้ยงอ่ะก็จะกรอกใส่หัวเราคำกรอะไรก็แล้วแต่ถึงเวลาอยู่บนเวทีอ่ะนึกกรอะไรก็แล้วแต่จะตอบคำถามเรื่องอะไรก็ต้องหาอะไรมาโยงให้เข้ากับกรที่เราจำได้อ่ะ
ไม่เกี่ยว ใช่พูดอีกก็ถูกอีก
ของตอนอันนั้นอยู่ก็คำ
แล้วตัวท่องกรอะไรไว้ในใจตอนนี้ ที่แบบท่องแล้วเป็นกร
จำไม่ได้อ่ะมันเยอะมากพี่พีท มันมีอันนึงที่เป็น นกที่อยู่บนฟ้าก็ไม่รู้ความสุขของปลาที่อยู่ในน้ำปลาที่อยู่ในน้ำก็ไม่รู้ความสุขของกวางที่อยู่บนดิน
จบด้วยสีมัคคาสามัคคีค่ะ
ใช่ แล้วก็อะไรนะก็ไม่รู้ความสุขของกวางที่อยู่บนดิน แล้วกวางที่อยู่ไม่รู้สึกอะไรสักอย่างหนึ่งหนูจำไม่ได้อ่ะ
เยี่ยมกว่าในน้ำกวางบนดินอีก
ยาวมาก
จริงๆเวลาดูกองประกวดแล้วตลกสนุก
ใช่ สมัยก่อนอะตลกแต่เดี๋ยวนี้มันไม่มีแล้ว เดี๋ยวนี้นางงามไม่ค่อยตอบกรอะไรเยอะแยะค่ะ
หรอ
เขาจะต้องตอบแบบไม่เหมือนเดิมแต่ก่อน
ใช่
มันจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยมันเลิศ
ใช่ มันเลิศ
สนุก
ทุกคนช่วยซื้อโปรติว่าด้วย
ใครตอบกรได้คือกรรมการเตรียมยกมือเลยค่ะ
ใช่แต่ถ้านี้ถ้าเกิดใครเอาอะไรอย่างงี้มาก็จะถามว่าถามจริง
จริง จริง ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ
ไม่เห็นมีเลยที่พี่บุ๋มดูอ่ะไม่เห็นมีใครพูดก่อนเลย
จริงเดี๋ยวนี้สมัยนี้ไม่มีค่ะ
เดี๋ยวนี้มันยุคใหม่แล้ว
หรอ
อันนี้คือเล่นมันยุคเก่า
ใช่
ยุคใหม่ต้อง
ถ้าย้อนไปประมาณ20 ปีที่แล้วอะใช่เลยต้องมีกรนางงามจะต้องมีกรอนมีตอบคำถามแล้วก็
ต้องมีก่อนเหรอ
อ่าไหนลองส่งคำถามมาสิคะเดี๋ยวตอบเป็นนางงามก่อน
ต้องแบบ เลยเหรอ เอาคำถามอะไรอ่ะ
อันนี้ผสมได้แล้ว
นึกไม่ออกอ่ะมันกว้าง คำถามว่าปฏิวัติทำจากราคาอันนี้สารสกัดเป็นอะไรคะ
สารสกัดเป็นกระเทียมครับ
นี่แน่
ตอนประกวดมิสมอเตอร์โชว์ได้แบบพูดอะไรเท่ๆออกไปปะ
ต้องพูดดิไม่งั้นจะชนะได้ไง
แหมขอสักประโยค
ตัวประกวดมันต้องมีตอบคำถามอยู่แล้ว
ใช่
หนูไม่ตายไหมนะแต่ก่อนอะ
นี่เขาถามว่าตอนประกวด Miss Motor Show ยังจำได้ไหมคะเล่าให้ฟังหน่อย มีเหตุการณ์อะไรที่น่า
มันประกวดที่ไหนมิสมอเตอร์โชว์
ไม่ได้
จดจำ
ประกวดที่ไหนอ่ะ
ตอนนั้นพี่บุ๋มประกวดที่ไหน
จำไม่ได้ลืม
มันประกวดในมอเตอร์โชว์ไหม
ไม่เขามีก่อนมอเตอร์โชว์มิสมอเตอร์โชว์ไม่มันจะมีมิสมอเตอร์มันมีหลายอย่างมันเป็นอธิบายยากไป search ไอ้นี่ง่าย
ไม่ค่ะ ใช่ บางทีก็ตามห้างมีอะไรอย่างเงี้ย ใช่
แล้วตอนประกวดเป็นมิส
กว่า
BTS จ้ะ
แต่ก่อนสมัยก่อน
หนูเดินแบบบน BTS ป่ะ
อ่ะคำถามจากทางบ้านนะคะถ้าคุณได้ตำแหน่งแล้วคุณจะทำอะไรคะ
ใช่ เอาเงินไปใช้ถลุงเล่นค่ะ
เอาตายแล้วตกรอบแรกแล้วนะคะนางงาม
ทุกคนช่วยกดโปรตีว่าหน่อยนะครับราคาดีมากอย่างที่บอกนะ2ขวด4ขวดหรือ5 ขวดนะ
ไปกันต่อ
สินค้าเขาเยอะมากเลย
อุ้ยพี่บุ๋มเลิศอ่ะ
คืออะไร
ถูกต้องอ่ะมันถูกต้องอ่ะประกวดนางงาม ฮัลโหลครับ
มา
ฮัลโหลครับ
ผมว่าได้อย่าง2อย่างพี่ปู
บามนี่ขายไปได้บ้างยังอะขายไปยังนะ
ยังไม่ได้เริ่มขายเลย
อันนี้ไหม
เอาไอ้นี่หน่อยไหม
อะไรคะ
ได้
เอาอะไรคะพี่พี่จะเอาอะไร
สกิน
เอาอันก่อนที่จะเป็นอันซ่อมไงที่พี่ปูบอก
ได้เลยเริ่มเลยครับ
นี่ไงเอาอันนี้ไหม
ได้เอาเลยอันนี้ดีมาก
ปะอันนี้ไป
เดี๋ยวปักให้
ได้ไปเท่าไหร่
หลอดเดียวใช่ไหมครับ อ๋อได้เหมือนกันโอเค
มันพูดยากเกินนะเพจโทษทีพี่ค่ะ ขออนุญาตนะคะ